สวัสดีครับ สมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ ผมก็มีสูตรเลขเด่น 2 ตัวล่างครับ งวดประจำวันที่ 30 ธันวาคม 2564 ผมก็ได้มีเลขสูตรที่ ได้คำนวณเลขเด่นประจำหลัก 10 หลักหน่วยนะครับ สรุปเลขสูตรชนกัน เพื่อหาเลขตัวเด่นนำมาจับคู่ ชุด 2 ตัวล่างให้กับสมาชิกดูเป็นแนวทางประกอบ การตัดสินใจครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้ แนะนำการคิดสูตรหวยหาเลขเด่น หลัก 10 หลักหน่วย 2 ตัวล่าง สรุปเลข 7 สูตรชนกันเพื่อหาเลขตัวเด่นจับคู่ 2 ตัวล่าง เป็นแนวทางการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้สติ พิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาดูสูตรการคำนวณหาเลขเด่นหลัก 10 และหลักหน่วย 2 ตัวล่างครับ เป็นสูตรซึ่งผมได้ ลงคลิปให้กับสมาชิก ได้ดูเป็นแนวทางในงวดวันที่ 16 กันมาแล้วนะครับ มาย้อนดูนะครับ ในงวดวันที่ 16 ครับ สูตรเด่น 2 ตัวล่างครับ สูตรหลัก 10 นะครับ สรุปทั้ง สูตรทั้งหมด 7 สูตรครับ ทั้งหมด 7 สูตร นะครับ สรุปเลขเด่นชนกันทั้ง 7 สูตร จะได้เลขเด่นนะครับ ที่ชนกัน 7 สูตร มีด้วยกัน 4 ตัวครับ 1580 ครับ 1580 แล้วก็ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เลขท้าย 2 ตัวล่างในงวดประจำวันที่ 16 นะครับ ซึ่งออก 83 ครับ ออก 83 เข้าที่ตำแหน่งหลัก 10 นะครับ เข้าเลข 8 ครับ ในสูตรนี้เข้าเลข 8 ครับ นี่คือสูตรเลขท้าย 2 ตัวล่างครับ นี่คือสูตรหลัก 10 ครับ มาดูสูตรหลักหน่วยกันนะครับ หลักหน่วย ซึ่งดีผมได้ลงคลิปให้สมาชิกไปดูได้ดูกันนะครับ ในชุด 2 ตัว ล่างครับ สูตรหลักหน่วยครับ หลักหน่วยล่างครับ ทั้งหมดมีด้วยกัน 7 สูตรครับ 7 สูตรสรุปเลข 7 สูตรชนกันนะครับ ได้เลขเด่นอยู่ที่ 2 3 4 2 3 4 6 7 ครับ 2 3 4 6 7 ผลการออกก็คือ 83 ครับ ก็เข้าที่ตำแหน่งเลข 3 ครับ หลักหน่วยคือเข้าตำแหน่งเลข 3 ครับ แล้วก็ผมก็ได้สรุปชุดเด่นนะครับ ชุด 2 ตัวล่างนะครับ ชุด 2 ตัวล่างจับคู่ได้นะครับ ทั้งหมด 20 ชุดนะครับ20 ชุดก็มาเข้าที่ 83 ครับมาเข้าที่ 83 นะครับเลขท้าย2ตัวล่างนะครับส่วนชุดเด่นที่สรุปเด่นไม่มานะครับสรุปเด่นไม่มาครับแต่มาเข้าในกลุ่มนี้ครับนี่คือ เลขสูตรนะครับเลขท้าย2ตัวล่างนะครับในงวดวันที่ 16 ธันวาคม 2564 ครับเป็นเลข สูตร2ตัวล่าง 10 และหน่วยครับซึ่งเดิน เข้าติดต่อกันมาแล้วนะครับ หลายงวดเลยครับสูตรนี้ย้อนหลังไปครับผมก็ได้นำสูตรนี้ครับ มาลงให้กับสมาชิกได้ติดตามรับชมเพื่อหาข้อมูลกันต่อในงวดวันที่ 30 นะครับมาดูกันเลยนะครับ มาดูวิธีการคิด การคำนวณหาเลขเด่น หลัก 10 ล่างก่อนนะครับในงวดวันที่ 30 ธันวาคมนะครับจะมีด้วยกันทั้งหมด 7 สูตรครับ 7 สูตรเมื่อได้เลขเด่นถึง 7 สูตรก็จะสรุปเลขชั้น7สูตรชนกันครับเพื่อหาเลขตัวเด่นนะครับ มาดูนะครับหลักการคิดการคำนวณก็จะนำเลขรางวัลที่ 1 งวดล่าสุดครับ วันที่ 16 ธันวาคมนะครับซึ่งออก 6 3 9 2 3 5 ครับ 6 3 9 2 3 5 เลขท้าย2ตัวล่าง 83 ครับเลขท้าย3ตัวล่างครั้งที่1ครับ0 9 7 ครั้งที่2 6 2 9 ครั้งที่3 4 7 6 ครั้งที่4 5 2 2 มาเป็นแนวทางการคิดการคำนวณหาเลขเด่นในแต่ละสูตรครับทั้งหมด 7 สูตรครับ หลัก 10 ล่างนะครับ 7 สูตรครับมาดูสูตรที่ 1 ครับ วิธีการคิดคำนวณให้นำหลักแสนบวกหลักสิบล่างครับหลักแสนรางวัลที่ 1 นะครับของงวดวันที่ 16 ครับซึ่งออกงวดล่าสุดคือ 6 ครับหลักแสนคือ 6 บวกหลักสิบล่างคือ 8 ครับเท่ากับ6บวก8ครับในสูตรนี้ครับแสนบวก10ล่างเท่ากับ6บวก6บวก8 6 8 ได้เท่ากับ 14 ครับยึด 4 ตัวหลังนะครับเป็นหลักครับได้ 4 ก็เขียน 4 ตั้ง 4 นะครับบวกจากเลข 4 เพิ่มขึ้นไปให้เลข 9 ตัว 9 หลักครับ 4 5 6 7 8 9 0 1 2 ครับนี่คือสูตรที่ 1 ครับ ต่อไปสูตรที่ 2 ครับสูตรที่ 2 ให้นำหลักหมื่น รางวัลที่ 1 ครับบวกหลัก10ล่างครับหลักหมื่นรางวัลที่ 1 งวดล่าสุดคือ 3 ครับ บวกหลัก10ล่างคือ 8 ครับเท่ากับ3บวก8นะครับในสูตรที่ 2 ครับหมื่นบวก10ล่างเท่ากับ3บวก8 3บวก8ได้เท่ากับ 11 ครับได้ 11 เอา 1 ตัวหลังครับเป็นตัวหลักครับได้ 1 ก็เขียน 1 บวกจากเลข 1 เพิ่มขึ้นไปให้ได้เลข 9 ตัว 9 หลักครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ครับนี่คือสูตรที่ 2 ครับ ต่อไปสูตรที่ 3 ครับสูตรที่ 3 ให้นำหลักพัน บวกหลัก10ล่างครับหลักพันรางวัลที่ 1 ก็คือ 9 ครับบวกหลัก10ล่างคือ 8 ครับเท่ากับ9บวก8นะครับในสูตรที่ 3 ครับพันบวก10ล่างเท่ากับ9บวก8 9บวก8ได้เท่ากับ 17 ครับได้ 17 เอา 7 ตัวหลังเป็นตัวตั้งนะครับได้ 7 ก็นับลดลงมา 1 แต้มคือ 6 ครับบวกจากเลข6นะครับบวกจากเลข6เพิ่มขึ้นไปให้เลข 9 ตัว 9 หลักครับ 6 7 8 9 0 1 2 3 4 ครับนี่คือสูตรที่ 3 ครับ ต่อไปสูตรที่ 4 ครับสูตรที่ 4 ให้นำหลักร้อยบวกหลัก10ล่างบวกหลัก10ล่างครับหลักร้อยรางวัลที่ 1 คือ 2 ครับบวกหลัก10ล่างคือ 8 ครับบวกหลัก10ล่างคือ 8 ครับเท่ากับ2บวก8บวก8ครับในสูตรที่ 4ครับ100บวก10ล่างบวก10ล่างเท่ากับ2บวก8บวก8 2บวก8เท่ากับ10 10บวก8เท่ากับ18ครับได้เลข18เอา8ตัวหลังเป็นหลักครับได้8ก็เขียน8บวกจากเลข8เพิ่มขึ้นไปให้เลข9ตัว9หลักครับ8 9 0 1 2 3 4 5 6ครับนี่คือสูตรที่4ครับต่อไปสูตรที่5ครับสูตรที่5ให้นำหลัก10บนครับบวกหลัก10ล่างบวกหลัก10ล่างครับหลัก10บนก็คือ3ครับบวกหลัก10ล่างคือ8ครับบวกหลัก10ล่างคือ8เท่ากับ3บวก8บวก8ครับในสูตรที่5ครับ10บนบวก10ล่างบวก10ล่างเท่ากับ3บวก8บวก8 3บวก8เท่ากับ11 11บวก8เท่ากับ19ครับได้19เอา9ตัวหลังเป็นตัวตั้งครับตั้ง9แล้วครับบวก9บวกเพิ่มจากเลข9ขึ้นไปให้เลข9ตัว9แล้วครับ9 0 1 2 3 4 5 6 7ครับนี่คือสูตรที่5ครับต่อไปสูตรที่6ครับสูตรที่6ให้นำหลัก10ล่างครับบวกหลักหน่วย3ตัวล่างครั้งที่1ครับหลัก10ล่างคือ8ครับ บวกหลักหน่วย3ตัวล่างครั้งที่1ครั้งที่1ออก0 9 7หลักหน่วยคือ7ครับเท่ากับ7บวก8ครับในสูตรที่6ครับ10ล่างบวกหน่วยครั้งที่1เท่ากับ8บวก7 8บวก7เท่ากับ15ครับได้15ครับ ไปเอา5เป็นตัวตั้งนับลดจาก5มา1แต้มคือ4ครับ บวกจากเลข4เพิ่มขึ้นไปให้เลข9ตัว9ละครับ4 5 6 7 8 9 0 1 2ครับ นี่คือสูตรที่6ครับต่อไปสูตรที่7ครับสูตรที่7ให้นำหลักร้อย3ตัวล่างครั้งที่2ครับบวกหลัก10บวกหลัก10ล่างครับ หลักร้อย3ตัวล่างครั้งที่2ครับหลักร้อยครั้งที่2ซึ่งออก6 2 9ครับหลักร้อยคือ6ครับ บวกหลัก10ล่างคือ8ครับบวกหลัก10ล่างคือ8เท่ากับ6บวก8บวก8ครับในสูตรที่7ครับร้อยครั้งที่2บวก10บวก10ล่างเท่ากับ6บวก8บวก8ครับ6 8เท่ากับ14ครับ14บวก8เท่ากับ22ครับได้22เอา2ตัวหลังเป็นตัวตั้งครับได้2ก็ตั้ง2ครับบวกจากเลข2เพิ่มขึ้นไปให้เลข9ตัว9แล้วครับ2 3 4 5 6 7 8 9 0ครับนี่คือสูตรที่7ครับเมื่อได้เลขทั้ง7สูตรครับวิธีการคิดการคำนวณทั้ง7สูตรก็จะนับแต้ม7สูตรชนกันครับเพื่อหาเลขตัวเด่น หลัก10ล่างครับมานับแต้มกันเลยนะครับตั้งแต่เลข1กันเลยครับตั้งแต่สูตรที่1ครับจะชนกี่สูตรครับ มาดูเลข1ครับจะชนกี่สูตรครับเลข1ครับ1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร5สูตร6สูตรสูตรที่7ไม่มีเลข1ครับสูตรที่7ครับ2 3 4 5 6 7 8 9 0เลข1ไม่มีก็ข้ามมาเลยครับเมื่อไม่มีเลข1ข้ามไปครับต่อไปเลข2ครับเลข2 1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร5สูตร6สูตร7สูตรครับเลข2ชน7สูตรเป็นตัวที่1ครับเลข2ครับ7สูตรครับ ตัวที่1ครับต่อไปเลข3ครับ เลข3ครับสูตรที่1เลข3ไม่มีครับ4 5 6 7 8 9 0 1 2ไม่มีเลข3ข้ามนะครับ ไม่ครบ7สูตรก็ข้ามเลยครับเลข3ครับต่อไปเลข4ครับเลข4 1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร5สูตร6สูตร7สูตรครับเลข4ชน7สูตรเป็นตัวที่2ครับ4ครับ7สูตรครับ เลข4 7สูตรครับต่อไปเลข5ครับ เลข5ครับ1สูตร2สูตร สูตรที่3เลข5ไม่มีครับ6 7 8 9 0 1 2 3 4เลข5ไม่มีก็ข้ามมาเลยครับต่อไปเลข6ครับ1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร5สูตร6สูตร7สูตรครับเลข6ชน7สูตรครับเป็นตัวที่3ครับเลข6 7สูตรครับ ต่อไปเลข7นะครับมานับแต้มเลข7ครับเลข7 1สูตร2สูตร3สูตร สูตรที่4เลข7ไม่มีครับ8 9 0 1 2 3 4 5 6ไม่มีเลข7ครับข้ามมาเลยครับต่อไปเลข8ครับ เลข8 1สูตร2สูตร3สูตร4สูตรสูตรที่5เลข8ไม่มีครับ9 0 1 2 3 4 5 6 7ไม่มีเลข8ก็ข้ามมาเลยครับต่อไปเลข9ครับ เลข9 1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร5สูตร6สูตร7สูตรครับเลข9ชน7สูตรครับเป็นตัวที่4ครับเลข9ครับ7สูตรครับ ต่อไปเลข0เลข9ครับ เลข9นะครับต่อไปเลข0ครับ เลข0 1สูตรสูตรที่2เลข0ไม่มีครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9ไม่มีเลข0ครับ ครบทั้ง10ตัวเลขครับทั้ง10ตัวเลขที่ชน หลัก10ล่างครับ7สูตรครับชน7สูตรนะครับ มีเลขที่ชน7สูตรด้วยกัน4ตัวครับใน4ตัวมี2มี4มี6มี9ครับ2 4 6 9เป็นเลขเด่นหลัก10ล่างครับนี่คือสูตรหลัก10นะครับ มาดูสูตรหลักหน่วยกันต่อครับวิธีการคิดการคำนวณในด้านหลักหน่วยครับ มาดูด้านหลักหน่วยกันครับสูตรหลักหน่วยครับ ทั้งหมดมีด้วยกัน7สูตรครับหลักหน่วยครับ7สูตรวิธีการคิดการคำนวณครับเมื่อได้เลขเด่นทั้ง7สูตรก็จะนับแต้มชนทั้ง7สูตรครับเพื่อหาเลขเด่น หลักหน่วยล่างครับ วิธีการคิดในแต่ละสูตรก็จะนำเลขรางวัลที่1อีกไทย2ตัวล่าง3ตัวล่างมาเป็นแนวทางการคิดการคำนวณในแต่ละสูตรครับ มาดูหลักหน่วยล่างสูตรที่1ครับสูตรที่1ให้นำหลักแสนบวกหลักหน่วยล่างครับหลักแสนรางวัลที่1คือ6ครับบวกหลักหน่วยล่างคือ3ครับเท่ากับ6บวก3ครับในสูตรที่1ครับแสนบวกหน่วยล่างเท่ากับ6บวก3 6 3ได้กับ9ครับ ได้เลข9ทำสูตรครับได้9เขียน9บวกจากเลข9เพิ่มไปให้เลข9ตัว9แล้วครับ9 0 1 2 3 4 5 6 7ครับ นี่คือสูตรที่1ครับต่อไปสูตรที่2ครับ สูตรที่2ให้นำหลักพันบวกหลักหน่วยล่างครับหลักพันรางวัลที่1คือ9ครับ บวกหลักหน่วยล่างคือ3ครับเท่ากับ9บวก3ครับในสูตรที่2ครับพันบวกหน่วยล่างเท่ากับ9บวก3 9บวก3ได้เท่ากับ12ครับเอา2ตัวหลังเป็นตัวตั้งครับ2ก็ตั้ง2ครับบวกจากเลข2เพิ่มไปให้เลข9ตัว9หลักครับ2 3 4 5 6 7 8 9 0ครับนี่คือสูตรที่2ครับ ต่อไปสูตรที่3ครับสูตรที่3ให้นำหลักร้อยบวกหลักหน่วยล่างบวกหลักหน่วยล่างครับหลักร้อยรางวัลที่1คือ2ครับบวกหลักหน่วยล่างคือ3ครับบวกหลักหน่วยล่างคือ3ครับเท่ากับ2บวก3บวก3ครับในสูตรที่3ครับร้อยบวกหน่วยล่างบวกหน่วยล่างเท่ากับ2บวก3บวก3ครับ2บวก3เท่ากับ5 5บวก3เท่ากับ8ครับได้เลข8เป็นตัวตั้งครับตั้ง8นะครับบวกจากเลข8เพิ่มขึ้นไปให้ได้เลข9ตัว9หลักครับ8 9 0 1 2 3 4 5 6ครับนี่คือสูตรที่3ครับต่อไปสูตรที่4ครับ สูตรที่4ให้นำหลักหน่วยบนบวกหลักหน่วยล่างครับหลักหน่วยบนคือ5ครับบวกหน่วยล่างคือ3ครับเท่ากับ5บวก3ครับ ในสูตรที่4ครับหน่วยบนบวกหน่วยล่างเท่ากับ5บวก3 5บวก3ได้กับ8ครับได้8เป็นตัวตั้งครับตั้ง8เขียน8ครับบวกจากเลข8เพิ่มขึ้นไปให้เลข9ตัว9แล้วครับ8 9 0 1 2 3 4 5 6ครับนี่คือสูตรที่4ครับต่อไปสูตรที่5ครับ สูตรที่5ให้นำหลัก10 3ตัวล่างครั้งที่1ครับบวกหลักหน่วยล่างครับหลัก10 3ตัวล่างครั้งที่1 3ตัวล่างครั้งที่1นะครับ0 9 7หลัก10คือ9ครับบวกหลักหน่วยล่างคือ3ครับเท่ากับ9บวก3ครับในสูตรที่5ครับ10 3ตัวล่างครั้ง1บวกหน่วยล่างเท่ากับ9นะครับ มาดูสูตรที่5กันไหมครับมีข้อผิดพลาดต้องขออภัยสมาชิกนะครับสูตรที่5ครับให้นำหลัก10 3ตัวล่างครั้งที่1บวกหลักหน่วยล่างครับ หลัก10 3ตัวล่างครั้งที่1ออก0 9 7หลัก10คือ9ครับบวกหลักหน่วยล่างคือ3ครับเท่ากับ9บวก3ครับในสูตรที่5ครับ10ครั้งที่1บวกหน่วยล่างเท่ากับ9บวก3 9บวก3ได้เท่ากับ12ครับ ได้12เอา2ตัวหลังเป็นตัวตั้งครับตั้ง2บวกจากเลข2เพิ่มขึ้นไปให้เลข9ตัว9หลักนะครับ2 3 4 5 6 7 8 9 0ครับ2 3 4 5 6 7 8 9 0ครับนี่คือสูตรที่5ครับต่อไปสูตรที่6ครับสูตรที่6ให้นำหลักร้อย3ตัวล่างครั้งที่3บวกหลักหน่วยล่างครับหลักร้อย3ตัวล่างครั้งที่3ครั้งที่3ออก4 7 6ครับหลักร้อยคือ4ครับบวกหลักหน่วยล่างคือ3ครับเท่ากับ4บวก3ครับในสูตรที่6ครับร้อยครั้งที่3บวกหน่วยล่างเท่ากับ4บวก3 4บวก3เท่ากับ7ครับได้7เอา7เป็นตัวตั้งครับบวกจากเลข7เพิ่มขึ้นไปครับให้เลข9ตัว9หลักครับ7 8 9 0 1 2 3 4 5ครับนี่คือสูตรที่6ครับต่อไปสูตรที่7ครับสูตรที่7ให้นำหลักหน่วยล่างบวกเลขคงที่คือ9ครับหลักหน่วยล่างคือ3ครับบวกเลขคงที่คือ9เท่ากับ3บวก9ครับในสูตรที่7ครับหน่วยล่างบวก9เท่ากับ3บวก9 3บวก9เท่ากับ12ครับเอา2ตัวหลังเป็นตัวตั้งครับตั้ง2บวกจากเลข2เพิ่มขึ้นไปให้เลข9ตัว9หลักครับ2 3 4 5 6 7 8 9 0ครับนี่คือสูตรที่7ครับเมื่อได้เลขทั้ง7สูตรครับก็จะสรุปเลขทั้ง7สูตรชนกันครับเพื่อหาเลขเด่นหลักหน่วยล่างต่อไปครับ มาดูมานับนะครับแต้มตั้งแต่สูตรที่1ครับตั้งแต่เลข1ไปครับจะชนกี่สูตรครับเลข1ครับ1สูตรสูตรที่2เลข1ไม่มีครับ2 3 4 5 6 7 8 9 0ไม่มีเลข1ก็ข้ามมาเลยครับต่อไปเลข2ครับ เลข2 1สูตร2สูตร 3 สูตร 4 สูตร 5 สูตร 6 สูตร 7 สูตรครับเลข 2 เป็นตัวที่ 1 ชน 7 สูตรครับ 2 ครับ ตัวที่ 1 7 สูตรครับต่อไปเลข 3 ครับเลข 3 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตร 4 สูตร 5 สูตร 6 สูตร 7 สูตรครับเลข 3 ชน 7 สูตรตัวที่ 2 ครับเลข 3 ครับ 7 สูตรครับ ต่อไปเลข 4 ครับเลข 4 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตร 4 สูตร 5 สูตร 6 สูตร 7 สูตรครับเลข 4 ชน 7 สูตรครับ ตัวที่ 3 ครับ 4 ครับ 7 สูตรครับ ต่อไปเลข 5 ครับเลข 5 นะครับ 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตร 4 สูตร 5 สูตร 6 สูตร 7 สูตรครับเลข 5 7 สูตรครับ เลข 5 ตัวที่ 4 ครับ ต่อไปเลข 6 ครับเลข 6 เลข 6 นะครับ 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตร 4 สูตร 5 สูตรสูตรที่ 6 เลข 5 เลข 6 ไม่มีครับ 7 8 9 0 1 2 3 4 5 เลข 6 ไม่มีข้ามมาเลยครับต่อไปเลข 7 ครับ เลข 7 1 สูตร 2 สูตรสูตรที่ 3 เลข 7 ไม่มีครับ 8 9 0 1 2 3 4 5 6 เลข 7 ไม่มี ข้ามไปเลยครับต่อไปเลข 8 ครับเลข 8 สูตรที่ 1 ไม่มีเลข 8 ครับ 9 0 1 2 3 4 5 6 7 ไม่มีเลข 8 ครับข้ามมาเลยครับเมื่อมีเลข 8 ข้ามมาเลยครับ ต่อไปเลข 9 ครับ 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตร 4 สูตร 5 สูตร 6 สูตร 7 สูตรครับเลข 9 ชน 7 สูตรครับ ดูที่ 5ครับเลข 9 ชน 7 สูตรนะครับต่อไปเลข 0 ครับ เลข 0 ครับ 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตร 4 สูตร 5 สูตร 6 สูตร 7 สูตรครับเลข 0 ชน 7 สูตรครับ ชน 7 สูตรครับเลข 0 ครับ ชน 7 สูตรครับครบทั้ง 10 ตัวเลขครับทั้ง 10 ตัวเลขครับที่ชน 7 สูตรครับที่ชน 7 สูตรนะครับ จะได้ตัวเลขชน 7 สูตรหลักหน่วยล่างครับหลักหน่วยล่างที่ชน 7 สูตรได้เด่น ที่ 6 ตัวครับนี่ 6 ตัว 2 3 4 5 9 0 ครับ 2 3 4 5 9 0 นะครับ 6 ตัวครับตัวเลขเยอะนะครับในหลักหน่วยครับเพราะว่าตัวเลขที่ นำมาบวกกันตัวเลขที่ซ้ำกันหลายสูตรครับที่ซ้ำกัน มีผลลัพธ์ที่ได้ซ้ำกันครับ 1 สูตรครับ8 8 8 2 สูตรครับเลข 2 2 สูตรครับ เลข 2 3 สูตรครับสูตร 1 สูตร มี 3 สูตรครับที่ผลลัพธ์ได้เลข 2 ครับ 3 สูตรครับนี่คือ ตัวเลขเมื่อนับแต้มชนน่าจะเหลือเลขเด่นหลายตัวครับ2หลักหน่วยคือ 2 3 4 5 9 0 ครับ 2 3 4 5 9 0 เป็นเลขเด่นหลักหน่วยล่างครับนี่คือสูตรนะครับเลขท้าย 2 ตัวล่างในงวดวันที่ 30 ธันวาคม 2564 ครับ มาดูสูตรนะครับผมจะนำสูตรมาครบ 2 ตัวล่างมีด้วยกัน 2 สูตรเลยครับ มีด้วยกัน 2 สูตรมา คำนวณนะครับ หาเลขตัวเด่นในแต่ละสูตรมาชนกันครับ จะได้เลขเด่น ไปชนกับหลัก 10 และหลักหน่วยครับ จะได้ตัวเลขเด่นที่น้อยชุดมากที่สุดครับ เมื่อจัดชุดกันนะครับ มาดูสูตรมาครบ 2 ตัวล่างสูตรที่ 1 ครับ ในสูตรที่ 1 ครับ ให้นำรางวัลที่ 1 งวดล่าสุดครับ ซึ่งออก 6 3 9 2 3 5 มาเป็นตัวตั้งครับ 6 3 9 2 3 5 มาเป็นตัวตั้ง วิธีการคิดการคำนวณให้นำเลข 3 ไปบวกครับ บวกด้วย 3 ทุกหลักครับ บวกด้วยเลข 3 ทุกหลักครับ5บวก3 3บวก3 2บวก3 9บวก3 3บวก3 6บวก3ครับ บวกลงมาให้ได้ 3 แถวครับ มาดูหลักหน่วยก่อนครับ3บวก5เท่ากับ8ครับ8บวก3เท่ากับ11ครับ1ตัวหลังครับ1บวก8เท่ากับ9ครับ หลัก10ครับ3บวก3เท่ากับ10เท่ากับ6ครับ6บวก3เท่ากับ9ครับ9บวก6เท่ากับ15 5ตัวหลังครับ หลักร้อยครับ3บวก2เท่ากับ5 3บวก2เท่ากับ5ครับ5บวก3เท่ากับ8ครับ8บวก5เท่ากับ13 3ตัวหลังครับ หลักพันครับ3บวก9เท่ากับ12 2ตัวหลังครับ2บวก3เท่ากับ5ครับ5บวก2เท่ากับ7ครับ หลักหมื่นครับ3บวก3เท่ากับ6ครับ6บวก3เท่ากับ9ครับ9บวก6เท่ากับ15ครับ5ตัวหลังครับ หลักแสนครับ3บวก6เท่ากับ9ครับ9บวก3เท่ากับ12 2ตัวหลังครับ2บวก9เท่ากับ11 1ตัวหลังครับ เลขที่เอามาเป็นเลขเด่นนะครับ แถวที่ 3 แถวที่ 4 แถวที่ 5 ครับ แถว 3 แถว 4 แถว 5 นะครับ 3 แถวนะครับเป็นเลขเด่นนะครับ ที่ผมสรุปไว้นะครับ เลขเด่นนะครับ ในกลุ่มนี้ครับ ในกลุ่มนี้มี 1 2 3 5 6 7 8 0 1 2 3 5 6 7 8 9 ครับ ที่ขาดไปคือเลข 4 และเลข 0 ครับ ในกลุ่มนี้เลข 4 เลข 0 ไม่มีครับ มี 1 ครับ มี 2 มี 3 มี 5 มี 6 ครับ เลข 6 นะครับ เลข 7 เลข 8 เลข 9 ครับ ขาด 4 กับ 0 ครับ ฉะนั้นนะครับสูตรที่ 1 เด่นครับ 1 2 3 5 6 7 8 9 ครับ เป็นเลขเด่นติด 10 หน่วยล่างนะครับ นี่คือสูตรที่ 1 ครับ ต่อไปสูตรที่ 2 ครับ ให้นำรางวัลที่ 1 มาตั้งเช่นเดียวครับ 6 3 9 2 3 5 มาเป็นตัวตั้งบวกด้วยเลข 9 นะครับ ทุกหลักครับ5บวก9 3บวก9 2บวก9 9บวก9 3บวก9 6บวก9ครับ บวกลงมา 3 แถวเช่นเดียวกับสูตรที่ 1 ครับ ที่การบวกหลักหน่วยกันครับ5 9บวก5เท่ากับ14ครับ4ตัวหลังครับ4บวก9เท่ากับ13 3ตัวหลังครับ3บวก4เท่ากับ7ครับ หลัก10ครับ9บวก3เท่ากับ12 2ตัวหลังครับ2บวก9เท่ากับ11 1ตัวหลังครับ1บวก2เท่ากับ3ครับ หลักร้อยครับ9บวก2เท่ากับ11 1ตัวหลังครับ1บวก9เท่ากับ10 0ตัวหลังครับ0บวก1เท่ากับ1ครับหลักพันครับ9บวก9เท่ากับ18ครับ8ตัวหลังครับ8บวก9เท่ากับ17 7ตัวหลังครับ7บวก8เท่ากับ15 5ตัวหลังครับ หลักหมื่นครับ9บวก2 9บวก3เท่ากับ12ครับ2บวก9เท่ากับ11 1ตัวหลังครับ1บวก2เท่ากับ3ครับหลักแสนครับ9บวก6เท่ากับ15ครับ5บวก9เท่ากับ14 4ตัวหลังครับ4บวก5เท่ากับ9ครับเมื่อได้วิธีการคิดการคำนวณครับก็นำเลขสูตรที่3แถวที่3แถวที่4แถวที่5มาเป็นเลขเด่นนะครับแถว3แถว4แถว5ครับ ที่ผมสรุปดึงเด่นมาครับมีเลขในกลุ่มนี้คือ1 2 3 4 5 7 8 9 0 ครับ 2 3 4 5 7 8 9 0 ในกลุ่มนี้ไม่มีเลข 6 ตัวเดียวครับ 1 2 3 4 5 6 ไม่มีครับ 7 8 9 0 ครับขาดเลข 6 ครับในกลุ่มนี้เลข 6 ไม่เด่นครับนี่คือสูตรที่ 2 ครับเมื่อได้เลขทั้ง 2 สูตรครับสูตร 1 สูตร 2 ก็จะนับแต้มชนกัน 2 สูตรครับที่ผมสรุปนับแต้มชน 2 สูตรจะมีเลขชน 2 สูตรครับมี 1 มี 2 มี 3 มี 5 มี 7 มี 8 มี 9 ครับ 1 ชนครับ 2 ชนครับ 3 ชนครับ 5 ชนครับ 6 ไม่ชนครับ 7 7 ชนครับ 8 ชนครับ 9 ชนครับชนด้วยกัน 7 ตัวครับ 1 2 3 5 7 8 9 ครับ 1 2 3 5 7 8 9 นี่คือเลขเด่นติด 10 หน่วย 2 ตัวล่างครับ ผมจะนำสูตรนี้ครับเป็นสูตรหลักครับแล้วนำเลขหลัก 10 และหลักหน่วยจากสูตรที่คำนวณได้มาเทียบมาชนครับในแต่ละหลักครับมาดูสูตรที่ได้คำนวณไปก่อนนะครับหลัก 10 นะครับหลัก 10 ล่างครับสรุปเลข 7 สูตรชนกันได้เลขเด่น 4 ตัวครับ 2 4 6 9 ครับ 2 4 6 9 นะครับนี่คือหลัก 10 ครับและหลักหน่วยครับหลักหน่วยครับจากคำนวณเลขทั้งหมด 7 สูตรชนกันครับได้เลขเด่นอยู่ที่ 6 ตัวครับ 2 3 4 5 9 0 ครับ 2 3 4 5 9 0 ครับมาดู 10 หน่วยครับ 10 หน่วยนะครับเลขหลัก 10 และหลักหน่วยครับหลัก 10 2 4 6 9 ครับที่คำนวณได้ครับหลักหน่วย 2 3 4 5 9 0 ที่คำนวณได้ครับผมจะนำหลัก 10 ไปชนกับสูตรมาครบ 2 ตัวล่างในกลุ่มนี้ครับเลข 2 เลข 2 ชนครับ 4 4 ไม่ชนครับ 6 6 ไม่ชนครับ 9 9 ชนครับหลัก 10 ชน 2 ตัวครับ 2 กับ 9 ครับ 2 กับ 9 เท่านั้นครับที่ชน 2 ตัวครับ 2 และ 9 เท่านั้นครับด้านหลักหน่วยครับหลักหน่วยครับ 2 2 ชนครับ 3 3 ชนครับ 4 ไม่ชนครับ 5 ชนครับ 9 ชนครับ 0 ไม่ชนครับชน 4 ตัวครับสรุปนะครับชน 4 ตัว 2 ชนครับ 3 ชนครับ 5 ชนครับ 9 ชนครับชน 4 ตัวครับ 2 3 5 9 นะครับที่ชนหลักหน่วยล่างครับนี่คือเลขสูตรที่คำนวณได้ครับเด่นนะครับ 2 ตัวหลัก 10 ล่างเด่น 2 ตัวครับ 2 กับ 9 ครับหลักหน่วยนะครับ 2 ตัวล่างเด่น 4 ตัวครับ 2 3 5 9 ครับ 2 3 5 9 ครับผมจะนำ2และ 9 มาจับคู่กับหลักหน่วย 4 ตัวครับ 2 3 5 9 ครับจะได้ชุด 2 ตัวล่างดังนี้ครับ 2 วางหลัก 10 จับคู่กับหลักหน่วย 4 ตัวนะครับจะได้ 2 2 2 3 2 5 2 9 ครับ 9 วางหลัก 10 จับคู่กับหลักหน่วย 4 ตัวนะครับจะได้ 9 2 9 3 9 5 9 9 ครับทั้งหมดนะครับจับชุดแล้วได้ 8 ชุดด้วยกันนะครับเด่นชุดเล็กท้าย 2 ตัวล่างนะครับชุดตรงๆครับสรุปนะครับ 8 ชุดนี้จะเดินหรือไม่ครับก็มาลุ้นกันนะครับในงวดวันที่ 30 ธันวาคม 2564 ครับใน 8 ชุดนี้ครับผมสรุปชุดเด่นความน่าจะเป็นครับผมเน้นไปที่นะครับ29 และ 92 เด่นที่สุดครับ29 และ 92 เป็นเลขเด่นที่สุดเลขท้าย2ตัวล่างในงวดวันที่ 30 ครับใน 2 ตัวนี้ครับใน 29 และ 92 ครับชุดเด่นเน้นไปที่ 92 นะครับเน้นไปที่ 92 ความน่าจะเป็นครับมาที่ 92 มากกว่าครับนี่คือข้อมูลเลขท้าย 2 ตัวล่าง งวดประจำวันที่ 30 ครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณาในการรับชมก่อนตัดสินใจนะครับข้อมูลนี้เป็นแนวทางเลขสูตรคำนวณนะครับตามสถิติที่คำนวณ ในเลขเด่นจับคู่แล้วตามเดือนตามสูตรครับผมก็นำสูตรเดิมครับที่ลงคลิปให้สมาชิกได้ติดตามในงวดวันที่ 16 ผ่านมาครับซึ่งออก 83 นะครับซึ่งออก 83 ผมนำสูตรเดียวกันนี้มาลงสมาชิกดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจนะครับไว้สมาชิก ที่เข้ามาติดตามรับชมก็ใช้หลักการพิจารณาในการรับชมก่อนตัดสินใจครับ เพราะว่าข้อมูลนี้ตัวเลขสูตรนี้โอกาสที่จะผิดพลาดผิดเพี้ยนก็มีได้เช่นเดียวกันครับ นี่เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ขอบคุณสมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านทุกคนทุกแรงใจครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางการคิดคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลแนวทางสูตรเลขท้าย2ตัวล่างหลัก10และหลักหน่วยสรุปเลขสูตรชนกันจับคู่ชุด2ตัวล่างสรุปชุดเด่นให้สมาชิกดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์เลยครับจะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆลงคลิป ให้กับสมาชิกท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปนะครับไว้สมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านโชคดีทุกคนนะครับถูกสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขท้าย2ตัวล่างงวดประจำวันที่ 30 ธันวาคม 2564 เฮงๆรวยกันทุกคนทุกท่านนะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ